เออ
ถุงกาแฟพ่อเนี่ย
มาดูต้นหางนกยูงกันนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากๆเลยอยากจะเดินเดินเดินดูไกลๆนะ
ถุงกาแฟพ่อ
เด็กๆชอบมากนะคะ วันนี้มาบ้านทุ่งมาเที่ยวนะคะ
หยิบใส่เลยหยิบใส่เลย หยิบเขามันจับเขามัน
เพราะตรงนั้นมันมีหยิบอะ
ไม่มี
นี่ต้นหางนกยูงนะ
หนูกลัว อย่าพ่อ
แล้วดูดูมาดูเด็กๆ มาดูเด็กๆเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ๆ ดูอะไรกันอยู่
ถุงไว้เลยเอาถุงมา
เด็กๆดูอะไรเนี่ยแม่ดูซิ
กับดัก
แมงกวางอ๋อ
ทำกับดักไว้เลย
เด็กๆดู ดูแมงกวางกันอยู่ค่ะ
ไม่ใช่แมงกวางด้วง อืม แม่น้องด้วง
น้องด้วงเหรอ
แม่น้อง พ่อบอกพ่อจะเอาไปเลี้ยง หนูจะเอาไปกินอ่ะ
มันกินไม่ได้ลูกตัวเนี้ย
กินได้
อันนี้ต้องเอาย่างก่อนอ่ะอย่าปิดไว้แบบนี้จับไว้แบบนี้
อื ม ไม่ได้ มันเป็นสัตว์นะลูกนะแมลง
แม่หยิบให้หน่อย
แมลงแมลงภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
พ่อแม่หยิบให้หน่อยเดี๋ยวมันบิน
เนี่ย